สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับ ผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ก็วันนี้ ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียน ลงทะเบียนผู้สูงอายุ สำหรับหลายๆ ท่านก็สอบถาม ผอ.น้อยเข้ามา ส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาให้ดูให้ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วหรือยัง ลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปนะจ๊ะ ค่ะ ก็มาเข้าสู่คำถามท่านหนึ่ง ท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ 26 เกิดวันที่ 26 ธันวาคม 2508 ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในเดือนไหนค่ะ วันนี้ ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะ สำหรับท่านที่เกิดวันที่ 26 ธันวาคม 2508 ท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วนะจ๊ะ ท่านสามารถที่จะลงได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไป ซึ่งเดือนตุลาคม 2567 เป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ 2568 ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนี้ ท่านอายุ 59 ปีในปีงบประมาณ 2568 เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2569 ซึ่งปีงบประมาณ 2569 ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2569 ท่านอายุครบ 60 ปีในช่วงเดือนไหน เดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ก็มาเข้าสู่คำถามกันเลยนะจ๊ะ สำหรับท่านที่สอบถามมา เกิดวันที่ 26 ธันวาคม 2508 ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไป ไม่ควรเกิน ไม่ควรให้เกินเดือนธันวาคม 2568 เพราะอะไร เพราะว่า ผอ.น้อยเองไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียว ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้ว ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 26 ธันวาคม 2568 เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนมกราคม 2569 เป็นต้นไป ซึ่งเดือนมกราคม 2569 เป็นเดือนที่อยู่ในปีงบประมาณ 2569 เป็นไปตามระเบียบ ระเบียบก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2566 ซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมานะคะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมา ไปลงที่ไหน ไปลงที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ค่ะ ท้องถิ่นก็คือ อบต. เทศบาล หรือสำนักงานเขต ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร ได้ทุกธนาคารทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะจ๊ะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหม บัญชีโดนปิดไปแล้วหรือยัง บางธนาคารถ้าเจ้าตัวเปิดบัญชีไว้นานๆ ไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของบัญชี ธนาคารอาจจะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบค่ะก็ฝากไว้สำหรับท่านที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ บัญชีต้องมีการเคลื่อนไหว ถึงคราวที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้ท่านได้สำเร็จนะจ๊ะค่ะก็ฝากไว้สำหรับท่านที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ บัญชีต้องมีการเคลื่อนไหว นะจ๊ะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมา หรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ตั้งแต่เดือนไหนปีพศไหนเป็นต้นไป ไม่ว่าจะเป็นการย้ายภูมิลำเนาย้ายภูมิลำเนาอย่างไร สิทธิ์จะได้รับต่อเนื่องจากที่เดิมแล้วมาที่แห่งใหม่นะจ๊ะใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลย ทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยเองตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อยชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ